ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับพศ 2566 นะครับผมมาพบกับร้านรามสูร chanal นะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมท่านไหนต้องการจะขายเครื่องเสียงนะครับผมยกชุดนะครับผมสามารถเสนอมาได้ทางไลน์นะครับผมไลน์ก็เป็นเบอร์ 0894064695 นะครับผมถ้าเป็นชุดครับผมยินดีวิ่งรับเองถึงที่นะครับผมส่วนท่านไหนต้องการขายแยกชิ้นนะครับผมแนะนำให้ยกมาที่ร้านเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับมีสินค้าตัวไหนเดี๋ยวผมจะมานำเสนอพี่น้องกันนะครับผมมาเริ่มจากมิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์นะครับพี่น้องนี่ครับสภาพจะเป็นตามนี้เด้อพี่น้องนี่ครับผมนะครับผมแบบนี้นะครับผมมิกเซอร์ NTS นะครับ NTS MX 800นะครับ NTS MX 800นะครับผมสามารถเชื่อมต่อ USB ได้นะครับผมมีเอฟเฟกนะครับมีเอฟเฟกได้พี่น้องครับผมเอฟเฟกนะครับผมเป็น delay reverb นะครับนี่ครับครับก็คือช่องนะครับ USB นะครับสามารถใช้งานได้ปกตินะครับผมทุกช่องไฟขึ้นทุกเม็ดไฟติดทุกดวงนะครับตัวนี้นะครับจะมีตำหนิอยู่1ช่องนะครับ1ช่องก็คือ แต่เสียงดังปกติทั้งหมดนะครับเสียงดังปกติทุกช่องเลยนะครับผมแต่จะมีปุ่ม AUX นะครับ AUX ของช่องที่6นะครับ AUX ของช่องที่6นะครับผมตัวนี้ไม่สามารถหมุนได้นะครับผม เจ้าของเดิมน่าจะติดกาวนะครับหรือว่า มีอะไรติดขัดข้างในครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าใช้ได้ปกติทุกช่องนะครับดังทุกช่องไมค์นะครับผมใช้ได้หมดเลยนะครับเอฟเฟกต์ดังปกติทุกช่องนะครับผมสไลด์ปกตินะครับผมตัวนี้ไม่คอกแคกนะครับผมลองแล้วเรียบร้อยนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมราคาแบ่งปันพี่น้องตัวนี้นะครับท่านไหนสนใจเด้อพี่น้อง 1,000 บาทนะครับผม 1,000 บาทพร้อมจะส่งให้เลยนะครับ NTS นะครับ MX 800นะครับ 1,000 บาทพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาที่ มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ Top Pro นะครับ Top Pro MX 6 FX V2 นะครับตัวนี้อ่ะในคลิปนี้ผมจัดโปรพิเศษนะครับแบ่งปันพี่น้องไปใช้งานท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้นะครับผมมิกเซอร์ Top Pro นะครับผมเอฟเฟกแท้ 99 โปรแกรมนะครับผมตัวนี้นำเข้าโดยบริษัท AT นะครับผม ท่านไหนสนใจเด้อนี่ครับเป็นรุ่นMX 6 FX V2 นะครับตัวนี้ครับผมช่องไมค์นะครับช่องไมค์2ช่องนะครับผมส่วนช่องสตูดิโอนะครับผมจะมี4ช่องนะครับ นะครับ1 2 3 4แล้วก็5 6นะครับเป็นมิกเซอร์6ช่องนะครับตัวนี้เสียงดีมากพี่น้องท่านใดสนใจเด้อตัวนี้นะครับแบ่งปันพี่น้องแบ่งปันนะครับเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะครับผม 2,200 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 2,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยนะครับผมมิกเซอร์ Top Pro นะครับ 6 FX V2 นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นเอฟเฟกต์นะครับตัวนี้งานช่างเด้อพี่น้องครับผมไฟติดทุกดวงนะครับผมปรับ ปรับก็ครับผมเป็นดิจิตอลขึ้นนะครับ ปกติหมดเลยนะครับผมไฟขึ้นทุกจุดไฟขึ้นทุกดวงนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวเลขดิจิตอลก็ใช้ได้นะครับ หมุนได้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีเสียงออกนะครับ ไฟเข้าปกตินะครับ ผมดิจิตอลขึ้นปกตินะครับ เวลาปรับก็ขึ้นตามที่เราปรับเลยนะครับ ผมแต่ตัวนี้ เสียงไม่ออกนะครับ พี่น้องขายเป็นงานช่างนะครับท่านไหนสนใจนะครับ ผมอ่ะคลิปนี้เอา650 บาทพอนะครับ ตัวละ650 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับท่านไหนสนใจเด้อนี่ครับผมเอฟเฟกนะครับ ผมมี EVO นะครับ1ตัวนะครับ ผมแล้วก็ Alexis 1ตัวนะครับนี่ครับให้พี่น้องดูกันชัดๆนะครับ ครับผมสภาพดีนะครับ สภาพดีนะครับแต่ตัวนี้เป็นสายช่างนะครับ สายช่างงานช่างเด้อท่านไหนสนใจนะครับ ผมแล้วก็ Power Amp นะครับผม Power Amp NTS นะครับ NTS PA 800นะครับ ตัวนี้นะครับใส่สวยๆเดิมๆนะครับ ตัวนี้ 3,500 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับท่านไหนสนใจเด้อ12 นิ้ว 15 นิ้ว ข้างละ 2 ดอกนะครับผม 18 นิ้วโครงปั๊มนะครับไว้ 3 นิ้วไว้ 4 นิ้วนะครับผมวัตต์ไม่เกิน 1,000 วัตต์ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ท่านไหนสนใจเด้อครับผมก็คือนะครับท่านไหนสนใจสินค้านะครับ ผมรบกวนนะครับ ผมรบกวนโทรนะครับ ผมหรือว่าทักไลน์นะครับไลน์ก็ 0894064695 นะครับบางทีท่านไปคอมเมนต์ผมอาจจะไม่ได้ไปตอบนะครับ พี่น้องขออภัยนะครับ ผมขอสายตรงเข้ามาเลยดีกว่านะครับ ผมและก็ที่จะจัดโปรอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมเป็นของสมชัยนะครับ ผมPower Amp นะครับ ผมสมชัยนะครับ ผม800 วัตต์ MOSFET นะครับ MOSFET 1 2 3 4 8 คู่นะครับ MOSFET 8 คู่นะครับ ตัวนี้สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ของค่ายสมชัยนะครับ ผมคลิปที่แล้วขายอยู่ 6,000คลิปนี้ขอแค่ 5,500 พอพี่น้อง 5,500 พร้อมจะส่งนะครับ 5,500 บาทนะครับ พร้อมจะส่งเลยนะครับพี่น้องคลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้นนะครับ ผมท่านไหนสนใจเด้อและก็ Equalizer นะครับ Equalizer PV นะครับผม Equalizer PV นะครับเป็นรุ่น PV 231 EQ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นะครับ231 EQ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะพี่น้อง นี่ครับผมด้านหลังนะครับ ครับผม Made in USA นะครับตัวนี้ ครับผมลง ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าแท้ไหมนะครับ พี่น้องเพราะว่า ค่อนข้างใหม่นะครับค่อนข้างใหม่เลยนะครับ ตัวนี้พี่น้องคลิปนี้ 2,200 บาทนะครับ 2,200 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ 2,200 บาทพร้อมส่งนะครับ ผม Equalizer PV นะครับ ผมสไลด์2ชั้นนะครับใช้งานได้ปกติไฟติดทุกดวงนะครับ ตัวนี้และก็ 2,200 บาทพี่น้องอ่ะย้ำอีกที 2,200 บาทเด้อสำหรับ Equalizer PV นะครับ แล้วก็ pre แยก sub นะครับผม pre แยก sub MBA นะครับ pre แยก sub MBA รุ่นโมเดล AV 768นะครับ 768A นะครับ ตัวนี้ นี่ครับสีสวยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ผมตัวนี้จะมีตำหนิอยู่ช่องไมค์ที่2นะครับ ช่องไมค์ที่2จะเสียงเบานะครับ ช่องไมค์ที่2เสียงเบานะครับ ช่อง1ปกตินะครับ พี่น้อง พี่น้องท่านไหนเป็นช่างก็ลองเอาไปรื้อดูนะครับ ผมเป็น pre แยก sub นะครับตัวนี้นะครับ ผมสามารถแยก sub แยก sub เบสได้เลยนะครับ ผมแต่ตัวไมค์นะครับ ตัว ตัวไมค์ตัวที่1นะครับใช้ได้ปกตินะครับส่งเสียงมาปกตินะครับ แต่ตัวที่2เสียงจะเบานะครับ เสียงจะเบานะครับ พี่น้องเอาไปเช็คเองนะครับ หรือว่า ใช้ไมค์แค่ตัวเดียวก็ไม่มีปัญหาครับพี่น้องไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับ ตัวนี้นะครับท่านไหนสนใจนะครับ ปีแยก sub นะครับ MBA นะครับผม800 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ800 บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ แล้วก็ cross 3ทางนะครับ cross 3ทาง LXJ นะครับ cross 3ทางนะครับ LXJ นะครับตัวนี้ นะครับเป็นรุ่น 234 XL นะครับ cross 3ทาง เดี๋ยวให้พี่น้องดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวขยับให้พี่น้องดูด้านหลังนะครับนี่ครับ นี่ครับตัวนี้ก็ นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะครับสำหรับ cross 3ทางนะครับ ตัวนี้ขายเพียง 900 บาทนะครับ 900 บาทนะครับ ส่งฟรีทั่วไทยเลยพี่น้องครับ 900 บาทนะครับ ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ แล้วก็ Power Amp วัดซาวนะครับ Power Amp วัดซาวนะครับ คลิปนี้ ท่านไหนนะครับ ผมอยากได้ power ไปขับเบสนะครับ คลิปนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้นะครับ จัดโปรโมชั่นให้คลิปที่แล้ว 12,500 บาทคลิปนี้ลดไปเลย 1,000 บาทนะครับท่านไหนสนใจเด้อครับผมขายไม่เอากำไรแล้วพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับ แบ่งปันนะครับผม Power Amp วัดซาวนะครับผมรุ่น6,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้ 6,000 วัตต์เด้อพี่น้องนี่ครับ นี่ครับไส้แน่นๆเลยนะครับ ผมสีสวยเดิมๆนะครับ ตัวนี้ ครับผมไม่เคยผ่านมือหมอแน่นอนนะครับ นี่ครับสภาพสวยกิ๊กเลยนะครับผม ครับผมภาคจ่ายไฟนะครับ ผมภาคจ่ายไฟเป็น 10K นะครับผม 10K นะครับหรือว่า 10,000 VA นะครับ 10,000 VA นะครับผมส่วนภาคขยายนะครับ ผมเป็น HD 6000i นะครับ เป็นรุ่นนะครับ 6,000 วัตต์นะครับของช่างวัดนะครับวัดซาวนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจ 11,500 บาทพร้อมส่งนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจเนี่ยลดพิเศษนะครับผม 11,500 บาทนะครับคลิปนี้จัดโปรไปสุดๆเลยพี่น้องท่านไหนพลาดคลิปนี้ถือว่าพลาดมากครับเพราะว่าครับผมราคาลดลงแบบ จุกอกเลยนะครับผมท่านไหนสนใจเด้อและก็มาที่ Power Amp หน้าลายนะครับหน้าลาย Modify นะครับพี่น้องตัวนี้เจ้าของเดิมนะครับผมเจ้าของเดิมแปลง โอ้ยขออภัยขออภัยนะครับเจ้าของเดิมนะครับผมแปลงมาแปลงเป็น power amp นะครับแปลงเป็น power amp ก็คือ จะตัดช่องไมค์นะครับทั้งหมดนี้ออกนะครับตัดช่องไมค์ทั้งหมดนี้ออกนะครับนี่ครับรอยตัดออกนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีรอยตัดออกนะครับ ก็คืออาจจะมาใช้สัญญาณเข้าตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เจ้าของใช้ขับ 18 อยู่ข้างละ2นะครับข้างละ1ดอกขออภัยนะครับขับ 18 นิ้ว 2 ดอกอยู่นะครับนี่ครับ สัญญาณเข้าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สัญญาณเข้าเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็น power amp mono นะครับไส้ในเดิมๆนะครับไส้ในเดิมๆเลยนะครับ ผมของ Modify นะครับผม PMA 350 นะครับนี่ครับไส้ในเดิมๆนะครับ นี่ครับไส้ในเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ ผมเป็น MOSFET จานบินนะครับ ท่านไหนสนใจเรื่องตัวนี้นะครับ ถ้าท่านไหนเป็นช่างนะครับ อยากเอาไปทำเป็นหน้าลายนะพี่น้องก็เอาไป ดัดแปลงเอาไปเชื่อมต่อเอานะครับ เพราะว่าก็คือมาสภาพไหนก็ขออนุญาตขายสภาพนั้นเลยนะครับพี่น้องครับผมใช้ได้ปกตินะครับ ผมดังปกตินะครับ ผมแต่ว่าจะใช้ได้เฉพาะแถบนี้นะครับ ใช้ได้เฉพาะแถบนี้เด้อพี่น้องไฟขึ้นทุกดวงติดทุกเม็ดนะครับ เสียงมาปกติหมดนะครับ ผมก็คือเจ้าของใช้ขับเป็นดอกเบสนะครับ2ดอกอยู่นะครับ ตัวนี้ 18 นิ้ว 2 ดอกได้สบายนะครับ พี่น้องท่านไหนที่เอาไปขับเบสนะครับ ผม2คูณ2นะครับ ตัวนี้ขับเบส2แล้วก็หา power ขับกลางอีก1ตัวนะครับ ตัวนี้ ราคาแบ่งปันพี่น้องนะครับผมแบ่งกันไปใช้งานนะครับผม 2,200 บาทพอนะครับ 2,200 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ Power Amp นะครับผม Modify นะครับ PMA 350นะครับภาคขยายเดิมๆนะครับยังไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมแน่นอนนะครับส่วนทวงภาคที่เป็นนะครับเป็นปีใหม่ตัวนี้นะครับ พี่น้องสภาพตามนี้เด้อพี่น้องนี่ดูกันชัดๆนะครับ นะครับก็คือช่องที่1ถึงช่องที่6ก็คือเขาไม่ได้ใช้งานนะครับเพราะว่าเขาไปดัดแปลงเป็น power amp นะครับพี่น้องครับผมแต่ภาคขยายยังคงเดิมนะครับหม้อแปลงคงเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ แค่ตัดนะครับไอ้ส่วนฝั่งนี้ออกนะครับผม พี่น้องท่านใดสนใจเด้อใช้ได้ปกตินะครับผม18นิ้วได้2ดอกนะครับตัวนี้ 2,200 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ power amp นะครับ power amp Sinkiwa นะครับผมตัวนี้ ดังปกตินะครับทุกช่องนะครับแต่มีเสียงฮัมนะครับมีเสียงจีเสียงฮัมเด้อพี่น้องท่านไหนเป็นช่างนะครับเอาไปแก้ไขอ่ะ คลิปนี้นะครับผมเอาแค่ 1,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับพี่น้องนี่ ครับผมใส่แน่นๆนะครับหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับพี่น้องท่านไหนเป็นช่างเอาไปแก้เอานะครับผมเสียงฮัมนะครับตัวนี้มีเสียงฮัมนะครับเวลา เราเปิดขึ้นแล้วก็รีเสียงลงจะมีเสียงฮัมนะครับแต่พอเราเร่งขึ้น เสียงฮัมมันก็จะเบาลงนะครับพี่น้อง ก็ท่านไหนไม่ซีเรียสก็ใช้ได้นะครับผมหรือท่านไหนเป็นช่างก็เอาไปแก้ไขเอานะครับคุ้มแน่นอนนะครับราคานี้นะครับ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทเลยนะครับนี่สวยๆนะครับท่านไหนสนใจเด้อครับผมเป็นซินกิว่านะครับซินกิว่านะครับ นี่ครับเสียงดีแน่นอนนะครับตัวนี้ แล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Bosstec นะครับ Bosstec 3600 VZ นะครับตัวนี้เป็น Switching นะครับของค่าย Bosstec นะครับ Bosstec Watec ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องตัวนี้ นี่ครับผม18นิ้วข้างละ3ถึง4ดอกได้สบายๆนะครับตัวนี้ นี่ครับสวยๆนะครับสวยๆนะครับด้านหลังก็เป็น cross นะครับมี crossover ในตัวนะครับตัวนี้ ครับผมแรงๆเลยนะครับผม switching น้ำหนักเบานะครับตัวนี้อ่ะจัดโปรนะพี่น้องคลิปที่แล้ว 12,500 บาทอ่ะคลิปนี้ลดไปเลย 1,000 บาทนะครับผมเป็น 11,500 บาทพร้อมส่งพี่น้องอ่ะแบ่งปันนะครับท่านไหนหา power amp นะครับขับเบสนะครับคลิปนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับผม 11,500 บาทนะครับราคานี้คุ้มค่าแน่นอนพี่น้องครับผมสภาพสวยด้วยนะครับตัวนี้ครับผมใส่ในเดิมๆ 100% นะครับผมแล้วก็มาดูที่ ตู้นะครับผมตู้เคนเทคนะครับตู้เคนเทคนะครับนี่ครับสีสวยนะครับงาน CNC นะครับเป็นตู้จากโรงงานเลยนะครับดอกเป็นดอกทาด้านะครับผม TX 400นะครับตัวนี้ตู้พร้อมใช้งานนะครับใบละ 5,000 บาทนะครับตู้พร้อมใช้งานนะครับใบละ 5,000 บาทนะครับดอกเดิมๆตู้สวยๆนะครับมี กระเป๋าหนังนะครับ สลับใส่ตู้นะครับครบทั้ง4ใบเลยนะครับถ้าใครสนใจเด้อขอท่านที่สะดวกนะครับเข้ามารับเองได้นะครับสำหรับตู้ Kentech นะครับ18 นิ้วนะครับ Kentech 18 นิ้วนะครับขนาดนะครับตัวนี้จะเท่ากันกับตู้วาเทคเลยนะครับผม ท่านใดสนใจเด้อแล้วก็มาดูที่ดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพง 12 นิ้วนะครับตัวนี้ก็มีตำหนิตามนี้นะครับเป็นแต่ดอกเดิมๆนะครับยังไม่เคยซ่อมนะครับ นี่ครับเป็นดอกโค้งหล่อนะครับดอกโค้งหล่อนะครับเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับจะมีตำหนิ1ดอกนะครับมีรอยลำโพงมีรอยไขควงพี่น้อง มีรอยไขควงแต่เสียงปกตินะครับผมไม่มีผลต่อเสียงนะครับดอกละ800 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผมแล้วก็ ดอก NPE นะครับดอก NPE 12 นิ้วนะครับผมแล้วก็ขานี้ 12 นิ้วนะครับอันนี้ขอแค่ดอกละ650พอพี่น้องดอกเดิมๆนะครับดอกเดิมๆยังไม่เคยซ่อมนะครับ ตัวนี้แม่เหล็กใหญ่นะครับไว้ใหญ่นะครับนี่ครับขานี้ตัวใหม่นะครับมรกต Mark II นะครับ650 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับท่านไหนสนใจเด้อมี2ดอกนะครับมี2ดอกนะครับดอกเดียวก็แบ่งขายนะครับแล้วก็มาที่ดอก 18 นิ้วนะครับ18 นิ้ว NPE นะครับผม18 นิ้ว NPE นะครับตัวนี้JB 1800นะครับไว้4นิ้วนะครับตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ 1,500 บาทนะครับตัวนี้ดอกละ 1,600 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับมีทั้งหมด4ดอกนะครับผมเดิมๆเลยนะครับผมแล้วก็ดอกอบอ้อมนะครับอบอ้อมทำนะครับทำ15 นิ้วนะครับดอกละ 1,600 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับเดิมๆนะครับตัวนี้แล้วก็มาที่ดอกกิฟนะครับผม GPA นะครับกิฟ GPA 1899นะครับกิฟ GPA 1899นะครับตัวนี้เดิม1ดอกนะครับพี่น้องนี่ครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับสวยกิ๊กเลย1ดอกนะครับอีกดอกนึงนะครับผ่านมือหมอมาแล้วนะครับซ่อมไว้แท้นะครับคู่นี้ 3,500นะครับพร้อมส่งนะครับคู่นี้ 3,500พร้อมส่งเดิม1ซ่อม1นะครับใช้งานได้ปกติไม่เบียด 100% นะครับแล้วก็ดอก650นะครับ Challenger 650นะครับดอกละ 1,600 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ ดอก Challenger 650นะครับผ่านมือหมอมาแล้วครับแต่งานเนียนนะครับตัวนี้ ครับผมงานเนียนมากนะครับผมงานซ่อมอย่างเนียนเลยครับพี่น้อง นะครับผม ซ่อมไว้แท้มาอย่างเนียนนะครับใช้ได้ปกตินะครับดอกละ 1,600 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผมแล้วก็18นิ้วนะครับผม2241นะครับตัวนี้ก็ ตัวนี้หมวกหลุดหายนะครับเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรมาหมดแล้วนะครับตัวนี้ครับผมยกมาใหม่หมดนะครับเปลี่ยนไว้เปลี่ยนอะไรมาใหม่หมดนะครับตัวนี้ งานซ่อมเนียนนะครับงานซ่อมเนียนมากนะครับนี่ครับ ครับผมงานซ่อมไม่มีที่ติเลยครับไร้ที่ตินะครับตัวนี้ดอกสภาพสวยนะครับผม2241นะครับดอกละ 1,600 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็โต๊ะนะครับผมพี่น้องโต๊ะเหลือไม่เยอะแล้วเด้อพี่น้องจัดโปรนะครับผมขายเลยให้หมดนะครับ60นะครับคูณ60นะครับสูง60 900 บาทพร้อมส่งนะครับผมแล้วก็60 60คูณ80 60คูณ60สูง80นะครับผมเอาแค่ 1,000 บาทพอนะครับพร้อมส่งนะครับ900 1,000นะครับหมดแล้วหมดเลยพี่น้องครับผมถ้าใครสนใจเด้อขายเละๆไปเลยครับผมแบ่งกันไปใช้งานนะครับผมตู้ ขาตั้งตู้นะครับ60คูณ60สูง80 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับ60คูณ60สูง60นะครับผม800 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับส่วนตัวสูงนะครับตัวใหญ่นะครับจะมี60คูณเมตร20นะครับสูง40นะครับนี่ครับตามรูปเลยนะครับสูง40ตัวนี้ 1,400 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับส่วนตัวสูงนะครับ60คูณเมตร20สูง80นะครับตัวนี้ที่สูง80เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับนี่ครับตัวนี้สูง80นะครับ นี่ครับสูง80นะครับตัวนี้ 1,500 บาทพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งนะครับเป็นขาสแตนเลสนะครับผมตัวนี้เป็นเหล็กหนาทุกด้านทุกมุมนะครับผมเป็นเหล็กไซส์เดียวกันเป็นสแตนเลสขออภัยพี่น้องเป็นสแตนเลสนะครับไซส์เดียวกันทั้งหมดเลยนะครับผมตัวหนานะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะนะครับพี่น้องเอาไปใช้คุ้มค่าแน่นอนนะครับผมหุ้มพรมอย่างดีนะครับผมไม้อัดเป็นไม้อัดแท้ตาภูเขานะครับผมงานสแตนเลสสวยๆนะครับพี่น้องหมดแล้วหมดเลยนะครับผมตัวเล็กนะครับตัวเล็กตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลือสีดำกับสีแดงนะครับสีดำกับสีแดงด้วยพี่น้องถ้าใครสนใจนะครับผมเหลือไม่เยอะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับผมสำหรับขาโต๊ะนะครับผมราคานี้ถูกแน่นอนนะพี่น้องครับผมท่านใดสนใจนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมมาดู มาดูตู้นะครับ ผมตู้ 15 นิ้วนะครับ ผม 15 นิ้ว เป็นตู้นะครับ ใส่แหลมตอง8 2ตัวนะครับ แล้วก็ ใส่ดอก 15นะครับนี่ครับ นี่ครับตู้นะฮะสภาพนี้เด้อพี่น้องนี่ ครับผมสภาพนี้เลยนะครับ ผมสวยๆนะครับ นี่ครับมีหน้าผ้านะครับ มีหน้าผ้าปิดให้นะครับ นี่ครับผมมี network ให้พร้อมนะครับ มี network ให้พร้อมนะครับ ใบละ600 บาทพร้อมส่งนะครับ ใบละ600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตู้ 12 นิ้วนะครับ 12 นิ้ว มีแหลมมาให้นะครับ ตัวนี้มีแหลมให้นะครับแหลมดังทุกตัวนะครับ ตู้หาแค่ดอกใส่นะครับ ตัวนี้เป็นไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับลง slack อย่างสวยเลยพี่น้อง นี่ครับสีสวยนะครับด้านหลังนี้ให้ดูด้านหลังนะครับ ครับผมด้านหลังก็จะเป็น Speakon นะครับเอาไปฟังในบ้านพี่น้องเสียงดีแน่นอนนะครับ ตัวนี้ใบละ เอา 1,000 บาทพอพร้อมส่งนะครับ พี่น้องมีแหลมให้ด้วยนะครับใบละ 1,000 บาทพร้อมจะส่งนะครับใครสนใจเด้อแล้วก็ตู้ 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้ว W นะครับ W80 นะครับหรือว่าบางท่านเรียกว่าแผ่นดินไหวนะครับ เพราะว่ามันจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะครับ มีช่องตรงนี้นะครับ เป็นไม้แท้ 20 มิลนะครับสวยๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ ให้ดูด้านหลังนี่ครับ นี่ครับปูพรมมาอย่างดีเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับสวยๆนะครับ ไม้อัดแท้นะครับ สีระเบิดไม่ผุไม่บวม 100%นะครับ ตัวนี้ ท่านไหนมารับเองนะครับ ขอแค่ใบละ 1,000คู่ละ 2,500 พอนะครับ คู่ละ 2,500 บาทนะครับท่านไหนมารับเองเด้อคู่ละ 2,500 บาทนะครับ ถ้าราคาพร้อมส่งขอค่าส่งใบละ 300นะครับ ตก ก็จะ 2,500 บวก 600นะครับ 2,500 บวก 600 ก็จะเป็น 3,100 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับถ้าใครสนใจนะครับ ผมแล้วก็ตู้ออเดอร์8นะครับตู้ออเดอร์8นะครับ18 นิ้วนะครับ ตัวนี้ นี่ครับสีสวยนะครับตู้ออเดอร์8 18 นิ้วนะครับครับผมเสียงดีแน่นอนนะพี่น้องนี่ครับตัวนี้นะครับ ครับผมเบียดแน่นๆนะครับลอยไกลเลยครับตัวนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับใบละ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับขอบเหล็กนะครับหูจับเหล็กคู่นะครับสภาพสวยไม่ผุไม่บวมนะครับไม่อัดแท้ 100% นะครับ20 มิลเลยพี่น้องนะครับตัวนี้ใบละ 1,500 บาทนะครับขอท่านที่สะดวกมารับเองเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น oversize นะครับผมขนส่งไม่รับนะครับ ถ้ารับก็ราคาแพงกว่าราคาที่ผมขายอีกพี่น้องครับผมขอท่านที่สะดวกจริงๆนะครับขอท่านที่สะดวกมารับเองได้นะครับผมนี่ครับตู้ออเดอร์8นะครับผม18 นิ้วนะครับเสียงดีแน่นอนนะครับใบละ 1,500 บาทเท่านั้นพี่น้อง แล้วก็ฮอนนะครับผมฮอน15 นิ้วนะครับผมโครงเหล็กนะครับของโครงเหล็กนะครับ ตูดเป็นตูดของ Accord นะครับตูดเป็นตูดของ Accord นะครับตัวนี้1,800 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 1,800 บาทพร้อมส่งนะครับรับเอง 1,500 บาทนะครับคู่นี้เลยครับผม1คู่นะครับพี่น้องเป็นตูด Accord นะครับใช้ได้ปกตินะครับผมแล้วก็ ตู้เสียงกลางนะครับตู้เสียงกลาง12 นิ้วนะครับ1x1นะครับเป็นดอกคานิมรกตนะครับ2ดอกนะครับผมแล้วก็ดอกคมสันนะครับผมคมสัน550 วัตต์นะครับ450 วัตต์นะพี่น้องดอกคมสันนะครับ450 วัตต์นะครับ นะครับแหลมเป็นแหลมตอง8นะครับแหลมตอง8มี network ทุกตัวนะครับผมตู้เป็นตู้ แขวนนะครับ ตู้แขวนนะครับติดฟิลเตอร์นะครับ ทุกใบนะครับตะแกรงครบนะครับ ตัวนี้ network ในตัวนะครับสวยๆนะครับ ตัวนี้ใบละ 2,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับ ดูด้านข้างเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมไล่เสร็จเดี๋ยวจะเดินอ้อมนะครับ ให้พี่น้องได้ดูด้านหลังนะครับดูด้านหน้าไปก่อนเด้อพี่น้องนี่ครับ12 นิ้วนะครับใบละ 2,500 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ พร้อมจัดส่งให้เลยพี่น้องนี่ครับพร้อมใช้งานนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ แล้วก็หม้อดึงไฟนะครับ ผมหม้อดึงไฟ นะครับหม้อดึงไฟ step down 100 แอมป์พี่น้องตัวนี้นะครับ เป็น step down 100 แอมป์นะครับแอมป์เต็มๆนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับท่านไหนหา step ดึงไฟนะครับ ผมที่ดึงไฟได้สูงๆนะครับแอมป์สูงๆนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ พี่น้องขายราคาถูกๆนะครับ ราคาแบ่งปันพี่น้องไปใช้งานนะครับท่านไหนรับเด้อตัวนี้ขอ 4,500 บาทนะครับส่งฟรีเลยนะครับ 4,500 บาทส่งฟรีนะครับยกเว้นกรุงเทพนะครับถ้าเป็นกรุงเทพน่าจะบวกเพิ่มอีก 200-300 บาทนะครับ ตัวนี้ นี่ครับสวยๆนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับเก็บวัดก็ใช้ได้ปกตินะครับ ผมตัวนี้นะครับนี่ปกติเลย 100 แอมป์นะครับแค่ 4,500 บาทนะครับ ราคานี้พร้อมส่งให้นะครับพร้อมส่งให้ แล้วก็รอก 2 ตันนะครับ ผมรอก 2 ตันนะครับ โซ่ยาว 2.5 เมตรนะครับ รอก 2 ตัน โซ่ยาว 2.5 เมตรนะครับ 1,500 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ ผมแล้วก็ตู้ 12 นิ้วนะครับ ปากลายอาเล่นะครับ ตู้ 12 นิ้ว ปากลายอาเล่นะครับนี่ครับสวยๆนะครับ ถ้าใครสนใจเรื่องตัวนี้นะครับ ผม ใบละนะครับ ผมใบละ 800 บาทรับเองนะครับใบละ 800 บาทรับเองนะครับส่งนะครับ 900 บาทนะครับถ้าใครสนใจเด้อตัวนี้นะครับ ผมจัดโปรแล้ว คลิปที่แล้วนะครับ ผมไม่มีใครสนใจคลิปนี้ราคาปกตินะครับ ผมใบละ 900 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ รับเอง 800 บาทนะครับสำหรับตู้ 12 นิ้วนะครับ 12 นิ้ว1คูณ1นะครับ ใช้สลับปากลายอาเล่นะครับ ผม ถ้าใครสนใจเด้อขอบเหล็กสวยๆนะครับ แล้วก็ตู้ไทยออดิโอนะครับไทยออดิโอ18 นิ้วนะครับนี่ครับเป็นไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับขอบเหล็กนะครับหูจับเหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้ขอท่านสะดวกรับเองนะครับ เพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ใบละ 2,000 บาทนะครับใบละ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็มาดูที่ตู้ Artec นะครับตู้ Artec Audio นะครับตู้ผีน้อยนะครับของอาจารย์ลักษณ์นะครับมหาสารคามนะครับ ตัวนี้ เป็นตู้ 18 นิ้วนะครับ ผมตู้เปล่านะครับใบละ 1,500 บาทนะครับ ราคารับเองนะครับ ค่าส่งใบละ 300 บาทเด้อพี่น้องท่านใดสนใจนะครับสำหรับตู้ผีน้อย Artec นะครับ สภาพสวยนะครับ นะครับ สภาพสวยกิ๊กเลยนะครับ ผมตัวนี้ไม่ช้ำนะครับ ถ้าพร้อมดอกนะครับ ดอกตัวนี้จะเป็นดอก 1844 นะครับ 1844 โค้งสีเหลืองเดี๋ยวผมอ้อมเดินไปให้ดูนะครับ ถ้ารับเฉพาะดอกนะครับ รับเฉพาะดอกนะครับ ดอกละ 1,500 บาทนะครับส่งฟรีให้เลยพี่น้อง แล้วก็ตู้ BV 18 นิ้วนะครับ ตู้ตะแกรงปั๊มนะครับสีสวยนะครับ ตู้ตะแกรงปั๊มสีสวยเลยนะครับ เป็น BV 18 นิ้วนะครับ ผมตัวนี้ตู้เปล่านะครับ ใบละ 1,800 บาทนะครับ ตู้เปล่ารับเองนะครับ ใบละ 1,800 บาทนะครับ ค่าส่งทั่วไทยอยู่ที่ใบละ 400 บาทเด้อพี่น้องสำหรับตู้ BV นะครับ ผมแล้วก็ ตู้ 15 นิ้วนะครับ ผมตู้ 15 นิ้วเคปล่านะครับ ตัวนี้หลุดจองนะครับ ตู้ 15 นิ้ว ไทยออดิโอมิวสิกนะครับผมมีทั้งสติกเกอร์นะครับผม Kevlar นะครับมีทั้งสติกเกอร์ไทย มิวสิกนะครับผม Music Thailand นะครับตัวนี้นี่ครับสีสวยนะครับเป็นไม้อัดMDF นะครับไม่ใช่ MDF เป็นไม้อัด particle นะครับเป็นไม้อัด particle นี่ครับ ครับผมไว้ฟังในบ้านนะครับสีระเบิดสีสวยนะครับตัวนี้ ครับผมตัวนี้ตู้สภาพดีนะครับตู้สภาพดีเลยนะครับผมพร้อมใช้งานเด้อพี่น้องนี่พร้อมใช้งานนะครับผมใบละ ถ้ารับเองนะครับถ้ารับเองใบละ 2,000 บาทนะครับรับเองใบละ 2,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับคู่นี้ 4,500 บาทพอนะครับพร้อมส่งคู่ละ 4,500 บาทนะครับ2ใบนะครับ 4,500 บาทนะครับ เดี๋ยว ขอลดอีกนิดนึงนะครับผม ท่านไหนมารับเองนะครับผมขอแค่คู่ละ 3,500 พอนะครับ2ใบ 3,500 บาทพอนะครับพี่น้องท่านไหนต้องการให้ส่งนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจัดโปรพิเศษดีกว่าจัดโปรพิเศษแบ่งปันพี่น้องไปใช้งานดีกว่านะครับท่านไหนนะครับต้องการให้ส่งเด้อตู้ใบนี้ตู้คู่นี้นะครับขอนะครับขอแค่ใบละ 4,000 บาทพร้อมส่งนะครับ2ใบนะครับ4,000 บาทนะครับ2ใบนี้นะครับพร้อมส่งนะครับ ใบละ 2,000 บาทพร้อมส่งเลยพี่น้องท่านไหนสนใจแบ่งปันแล้วพี่น้องนะครับครับผมยกเว้นกรุงเทพปริมณฑลเด้อนี่ครับพร้อมดอกนะครับดอกเดิมๆเลยนะครับครับตู้สภาพสวยตู้สีระเบิดนะครับนี่ครับสีสวยเลยนะครับผมรับเอง 3,500 นะครับพร้อมส่ง 4,000 นะครับผมสำหรับตู้15 นิ้วนะครับแล้วก็นี่ครับตู้ BB นะครับตู้ BB เด้อ ครับผม ครับผมดอกนะครับผมดอกเป็นดอกนี่ครับ ดอกโอบอ้อมนะครับโอบอ้อมไบเดนนะครับผม 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้ก็จะเหมือนกันกับทำทุกประการนะครับต่างแค่สติกเกอร์นะครับติด ตรงท้ายนะครับแค่นั้นนะครับผมเป็นของโอบอ้อมเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ ท่านไหนจะเอาไปใส่กระดอกทำก็ใส่ได้เลยนะครับเพราะตัวนี้สเปคเดียวกันทุกอย่างนะครับผมนะครับไบเดนนะครับของค่ายโอบอ้อมนะครับตัวนี้รับเองก็ดอกละ750 บาท1,700 บาทรับเองพี่น้องขออภัย นี่ครับ 1,700 บาทนะครับรับเองเด้อพี่น้องนี่ดอกไม้นะครับดอกไม้เอี่ยวเลยเดิมๆนะครับรับเองดอกละ 1,700 บาทนะครับมี2ดอกนะครับผมราคาค่าส่งนะครับอยู่ที่ดอกละ150นะครับท่านไหนรับนะครับค่าส่งดอกละ150เด้อพี่น้องเพราะว่า ต้องซื้อลังนะครับซ้อนอย่างดีนะครับตัวนี้เพราะว่าถ้าตัวนี้ส่งไปแล้วนะครับผมดอกพังดอกมีปัญหามาผมรับซื้อคืนนะพี่น้องอันนี้ค่าส่งอาจจะแพงหน่อยต้องขออภัยนะครับพี่น้องค่าส่งดอกละ150 บาทนะครับสำหรับดอกนี้นะครับรับเองดอกละ 1,700 เท่านั้นนะครับผมครับพร้อมส่ง 1,850 บาทนะครับนี่ครับดอกนะครับ1844นะครับ PCM 1844นะครับตัวนี้ไว้4นิ้วนะครับตัวนี้ก็พร้อมส่งดอกละ 1,500 บาทนะครับผมท่านไหนรับเองตัวนี้นะครับอยู่ที่ดอกละ 1,300 บาทนะครับรับเอง 1,300 บาทนะครับพอนะครับท่านไหนสนใจเด้อ นี่ครับตู้ไทยออดิโอนะครับก็สภาพจะเป็นแบบนี้นะครับตู้ไทยออดิโอนะครับครับผมส่วนตู้ปากไลอาเล่นะครับด้านหลังนะครับนี่ครับผมด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง ครับผมตู้ 12 นิ้วนะครับ1คูณ1นะครับพร้อมดอกนะครับที่ใบละ 2,500 นะครับด้านหลังก็จะตามนี้เลยพี่น้องอ่ะเดี๋ยวให้พี่น้องดูกันชัดๆนะครับ ครับผมจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับผมมีสเปคอนมีเพจหลังนะครับ นี่ครับสวยๆเลยพี่น้องนะครับอ่ะถ้าใครสนใจเด้อครับตู้ 12 นิ้วนะครับ1คูณ1พร้อมใช้งานนะครับใบละ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับใบละ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมจะส่งด้วยพี่น้องพร้อมจะส่งนะครับผมอ่ะแล้วก็ ขาไม้นะครับขวาไม้มี 2 ตัวด้วยพี่น้องนี่อ่ะคลิปนี้นะครับผมขอราคาแค่ตัวละ300 บาทพอพร้อมส่งนะครับขาไม้นะครับมี 2 ตัวนะครับผมอ่ะขอตัวละ300 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับท่านไหนสนใจเด้อครับผมตัวละ300 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับใช้ได้ปกตินะครับผมนี่ใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้อ่ะท่านไหนสนใจเด้อครับผมวันนี้นะครับก็มีสินค้านะครับมานำเสนอนะครับพี่น้องนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจสินค้าตัวไหนนะครับผมก็รบกวนโทรเข้ามานะครับหรือว่าทักไลน์นะครับบางทีท่านไปคอมเมนต์ผมอาจจะไม่ได้ตอบอันนี้ต้องขออภัยนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ